สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเนาะครับเนาะ ประเภทเกียร์ออโตเมติกครับ YAMAHA GRAND FILANO HYBRID นะครับ 125 cc นะครับเด้อ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะถ่ายลงไปแล้วคันหนึ่งแต่ว่าเป็นตัว standard นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะถ่ายเป็นตัวท็อป ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งว่าตัวท็อปมันมีอย่างพิเศษเนี่ย ครับสำหรับด้านหน้า ระบบไฟก็เป็น Full LED ทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินเทาๆอย่างไรนะครับนี่ เป็นสีน้ำเงินเทาๆไฟเลี้ยวซ้ายขวา นะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็น LED ไฟ daylight ตรงกลางนี่ก็จะเป็น LED นะครับเด้อ ไฟหน้าสูงต่ำเป็น LED เบิดครับ เป็นสีน้ำเงินครับ ตัดมาด้วยเบาะสีแดงดำนะครับเนาะ เป็นเบาะ two-tone นะครับเด้อ ผ้ายางเมืองรอบๆคันครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟเบรกเป็น LED เบิดครับ เป็น Full LED ทั้งคันนะครับ ครับไปเบิ่งในส่วนของตัวรถ ตัวท็อปก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ keyless แบบ กุญแจแบบ keyless นะครับ จะบ่มีกุญแจนะครับจะบ่มีลูกกุญแจแล้ว ควบคุมการทำงานโดยรีโมทนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็เป็นแบบลูกบิดนะครับเนาะ ปุ่มดำๆตัวนี้ก็เป็นปุ่มสำหรับ ต่อพ่วงกับอุปกรณ์ชาร์จแบตมือถือนะครับ พ่วงต่อชาร์จแบตมือถือได้เลยนะครับนี่ควบคุมสวิตช์การปิดเปิดโดย รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็บิดลูกบิดตัวนี้ ส่วนหม่องเติมน้ำมันก็จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ อยู่เยื้องๆกันกับสวิตช์กุญแจเลยครับ เรือนไมล์ก็เป็นแบบ2จอนะครับเป็น LED กับ LCD นะครับ ด้านบนจะเป็นแบบ LED ตัวล่างเป็นแบบ LCD 2จอนะครับจอหลักกับจอรองส่วนสวิตช์แฮนด์ด้านขวาก็ จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ สวิตช์สตาร์ทมือแล้วก็ สวิตช์ stop start system นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็สวิตช์ไฟเลี้ยวแล้วก็สวิตช์แตรนะครับเนาะ ปุ่มน้อยๆดำๆอยู่เรือนไมล์นี่ก็เป็นปุ่ม ปรับโหมด reset ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ สำหรับหมองนี้ก็จะเป็นคอเกี่ยวของครับ สามารถเปิดออกได้นะครับนี่ เปิดออกได้ล็อกบ่ใส่กับปิดเข้านะครับผม ช่องตัวนี้ก็เป็นช่องใส่ของครับ กะใหญ่เติบอยู่ครับสามารถใส่ขวดน้ำได้ประมาณ ขวดน้ำ600 cc นะครับใส่นี่ได้สบาย แล้วก็แล้วเขาก็เฮ็ดมาไว้เพื่อว่าให้ใส่โทรศัพท์มือถือนะครับเนาะเวลาเขาเสียบชาร์จนะครับเสียบชาร์จ พ่วงสายต่อลงมาแล้วก็ เอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ในนี้แล้วก็ขี่รถขับไปนะครับโทรศัพท์มือถือก็จะชาร์จได้ต่อเมื่อรถสตาร์ทติดนะครับ สำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid มันออกแบบมาแบบนี้นะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นแบบโช้คเดียวครับ unit spring เป็นแกนสีเงินนะครับสปริงโช้คสีดำนะครับเป็นโช้คเดียว ล้อก็เป็นล้อขอบ12ครับ บอกว่าสิเป็นล้อหน้าล้อหลังนะครับเนาะ เป็นล้อแม็กขอบ12นะครับเด้อสีดำ มากับยาง tubeless นะครับ ขนาดยาง110/70 12เครื่องล้อหน้าล้อหลังคือกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นยางแบบ tubeless ไม่มียางในนะครับ เบอร์ยางก็110/70-12นะครับ ระบบซับแรงด้านหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับซับแรงด้วยน้ำมัน นะครับนี่คือระบบของโช้คหน้ามาพร้อมกับดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกหน้า ตัวนี้จะพิเศษขึ้นมาอีก พิเศษขึ้นมาจากสวิตช์กุญแจแล้วก็เป็นระบบเบรก ABS นะครับตัวนี้คือตัวท็อป นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ ABS บอกอยู่บางคนนะครับว่ารถรุ่นนี้เป็นระบบเบรก ABS นะครับนี่ ในส่วนของเบรกหน้านะครับเด้อ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เอา พี่น้องท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่ครับเป็นรถ เกียร์ออโตเมติก นะครับ ชื่อรุ่นว่า แกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดนะครับเป็นรถไฮบริดครับผม ราคาเงินสดก็อยู่ 73,000 บาทหน้าร้านนะครับ ในพื้นที่ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 73,000 บาทครับผม ผู้ใดหารถใส่งานอยู่สนใจรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวท็อป กระจกมองหลังซ้ายขวาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเครื่องยนต์ Blue Core แบบไฮบริดนะครับนี่ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ Blue Core แบบไฮบริดนะครับ เป็นโลโก้ 3D สีดำนะครับเด้อ แกรนด์ฟิลาโน่นะครับ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ 3D กันครับสีดำ เห็นไหมครับ ตั้งด้านซ้ายด้านขวาเลย นะครับ โลโก้ 3D สีดำนะครับ พิมพ์คำว่าแกรนด์ฟีลาโน่นะครับเนาะในส่วนของพักเท้าผู้โดยสารหรือว่าพักเท้าคนซ้อนใหญ่ดีครับ พับเก็บล็อกกึ๊บ ในเมื่อบ่ใส่งานนะครับเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อครับเด้อตอนนี้ผมถ่ายอยู่ใกล้ถนนครับนะครับ รถแล่นไกลไปไกลมาอยู่กับขอรถขออภัยครับผม ในส่วนของภาพรวมก็ถือว่าดูดีครับใส่งาน เดี๋ยวผมจะเปิดใต้เบาะให้เบิ่งครับ กล่องเก็บของใต้เบาะก็สามารถจุของได้หลายครับ ประมาณ42ลิตรเนาะ นะครับ แต่ในกรณีกลางคืนถ้าเฮารถเฮาพร้อมใช้งานแล้ว เวลาเฮาเปิดเบาะสิก็จะมีไฟส่องสว่างออกมาให้นะครับคล้ายๆตู้เย็นนะครับ นี่คือส่วนกล่องเก็บของใต้เบาะรถนะครับ ใส่ของได้หลายครับ ใหญ่ ใส่ของได้เยอะจุใจ ถ้าผู้ใดมัก ก็หาเบิ่งตามโชว์รูมยามาฮ่าใกล้บ้านทันนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ ราคาเงินสดหน้าร้านอยู่ที่ 73,000 บาทสำหรับแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดตัวท็อปนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ตัวนี้เลย ระบบกุญแจแบบลูกบิด หรือว่าแบบ keyless กุญแจนะครับ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคันหนึงนะครับ เบิ่งรอบคันครับ เอาผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ ฝากช่องปลาปิรันย่าไว้อีกช่องหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายรุ่นใดเบิ่งก็กดติดตามไว้ครับ สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับว่ามีรถรุ่นใดมาใหม่ๆสีใดมาใหม่ๆครับ ตัวนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดนะครับเนาะ ตัวท็อปนะครับ ระบบเบรก ABS ระบบ keyless กุญแจนะครับ ราคาเงินสดหน้าร้านในพื้นที่ ที่ถ่ายทำตอนนี้ 73,000 บาทเด้อครับเด้อสำหรับรุ่นนี้ ผู้ใดมองหารถใส่งานอยู่เท่ๆเลยครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ